คือมันเก็บได้ปีหนึ่งหรือปีหน้าก็ผสมได้ครับ
จริงเหรอ
ครับรอบปีปีหนึ่ง
เขารู้ได้ไหนมันเก็บได้ปีหนึ่ง
คือคือคือจังซี่เนาะเราเก็บบางหน้าหนาวนี่เนาะเราเก็บแล้วเราผสมบ่เบิดเราเก็บไว้ปีหน้ามันออกมาอีกเราผสม
อื
โอ้เก็บได้เรื่อยๆ
ม
ครับ แต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้
โอ
ใส่ตู้เย็นไว้
้
ครับ
มันไม่มีวิธีวัดความมีชีวิตเขาเนาะ
ครับ ครับ
เนาะ
แต่ว่าขอเป็นผมได้ก็เอาไว้ตั้งแต่ติด
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยม
วัดผลโดยการเอาไปผสมแล้วติดก็คือโอเค
ครับ
อ่าทำผสมแล้วติดก็โอเค
เท่ครับ ตายเบิดแล้วเนาะ
ถ้าเกิดเขาฮอนเขาเสียเสียชีวิตเนาะ
ครับไปที่ที่ที่คอคอคอแล้วก็ใส่ตะแกรงพีพีห้องร้อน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 
เราต้องเก็บเขาไว้ แล้วตัวเมียแบบไหนที่ว่าแบบพร้อมผสมแล้วอ่ะมีมีมี
เบ็ดนี่เป็นเด่นนี่ครับพี่
อ๋อแดงๆนี่เนาะ
ครับนี่แหละ
อ๋อนี่คือพร้อมผสมแล้ว
ครับ
อ๋อ
จะจะผุนเนี้ยคอ
ดอกกำลังบานพอดีประมาณนั้น
เขาคอคอแล้วเขาก็เอาใส่ตะแกรงร้อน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 เอาใส่ฟองฟองฟองมัน มันเหมือนมีเจใหม่มียังปนปน
เวลาน่ะเขาเขาใส่คู่กันบ่แปะแปะ
ครับใช่ครับใช่ครับครับเป็น
ใส่คู่กันแปะแปะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือตั้งใจคุ้มไว้บ่ครับ
โอ้คุ้มใบเยี่ยมย่ามันเพิ่นโหดน้ำเนาะเพิ่นสิโหดถือบัดนะครับ
เราไม่ได้เอาผูก
อันนี้คือผสมแล้วต้องหดต้องคุ้มไว้
ครับ ผสมแล้วคุ้มใหม่เอาออกได้เลยครับ มันมันหลายมือแล้วเอามือเดียวก็เอาออกเลยครับ
อ๋อจะผสมแล้วบ่ให้ถึงน้ำเด็ดขาด
ครับบ่ถึงน้ำ
อ๋อ
ถ้าถึงน้ำมันสิถึงใช่ครับ มันมันตกกับบ่จ่ายกันถึงน้ำมันสิหายมันสิบ่
ถือน้ำมันก็เป็นลาย
น้ำแล้วเน่า
ลาย
ไม่ออกลูก
ครับ
ผสมเสร็จปุ๊บต้องคุมไว้ห้ามให้โดนน้ำ
มันก็บ่มันก็บ่ติด จ้าบ่ติด
ครับ บ่ติดครับ
อู้หลายเคล็ดลับแท้
นั่นแหละถึงบอกว่า
กินยากเนาะพ่อเนาะ
อยากได้แบบ
ที่แรกครับผมก็ไปศึกษานำเขานำครับ
เทคเทคนิควิธีการที่เราจะมาทำให้มันประสบผลสำเร็จน่ะเนาะ
ว่า ไปแล้วเขาก็ให้เบิ่งสวนอยู่แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยได้รับ
ถามเนาะ
อืมเขา
ปานใด
ถามให้หน่อย
บ่ได้บอกเคล็ดลับเขาอย่างหลายๆ
ครับ ครับ
อันนี้ลูกนี้
อย่างหรือเขาอาจ
ครับ
อร่อยแล้ว
จะลืมบอกก็ได้เนาะ
อ่าสิจะได้หัวจักแล้วผมก็ส่วนมากสิจักเสียในลง
โอ้ไม่
ยูทูบครับ
เอานี่
ยูทูบเขาก็เอามาผมแบบนี้แบบนี้ครับคือปีใหม่ ครับ
อร่อยไหม
คือมันหลายเนาะเหมือนเขาเลือกหาเนาะ
ครับ
ใส่มัน
ครับ
ผมว่างานหลายผมก็บ่กล้ากินเนาะพ่อมัน ที่มันนี่
เป็นหยังมันบ่ได้เบิดมันหลุดไอ้มันหล่นเมื่อกี้นี่
ไม่กินด้วย
เอาจะบากขาว
เอ้ยมาถามสาว ท่านนี่อยู่
มันมีอยู่
จัดการพวกอะไรอะวัชพวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้นี่บอกครับ ผมสิอันนี้เขาสิตัดเนาะตัดแล้วผมจะเอาไปคูดมันไม่หมดจูดอยู่ครับเอาไปเอาห้องห้องห้องเอาตุ้มปฏิเอาตุ้มปุ๋ยนะ ไอ้เกี่ยวเนี่ยเอาไปคุณละครับไปข้างนอกไปจุดครับ
อ๋อไปจุดเผาทิ้ง
ครับเอาจริงครับ
อันที่มันแห้งแล้วอ่ะ
เออครับอันนี้แหละไอ้มันปวดแขงมันนี่ก็ต้องปวดไป
จ้าใส่ซื้อมาแต่ยังทันได้ใส่แต่มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ไปเผาทิ้งครับ
แต่แต่หญ้ามันไม่ค่อยขึ้น
ครับอันนี้มันคุ้มเบิดแล้วครับ
อ๋อ
เออ อันนี้คุ้มเบิดแล้ว
มันสิหวานให้อยู่บ่
ครับ
ปุ๋ยหวาน
คุ้มยา
ต้นมัน จ้า
อ่าให้นี่เบิดช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนี่เขาบำรุงต้นยังไงครับ
อ่าเออเก็บปุ๋ยนะครับ
แม่
ปุ๋ยอิหยังครับ
เติมนี่ก็ ปุ๋ยธรรมดาเสมอครับ
อันต้องแต่งกิ่งก่อนจังสิใส่ปุ๋ยได้
ครับใส่ให้มันบำรุงต้นมันก่อนครับ
กิ่งที่มันออก ที่มันใหญ่แล้วก็แต่งค่ะ
บำรุงดอกก็คือ
ถ้าบ่แต่งมันก็จ้ามันก็บำรุงดอก
ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด ครับ
จ้าถ้าถ้าบ่แต่งตัวแม่มันแล้วก็
แปด
มันก็มันก็บ่ดี
คือคือปุ๋ยหวานนะครับมันเป็นเขาเลยใส่ปุ๋ยโคปุ๋ย
ต้องแต่ง อ๋อพอมันติดลูกเราก็ใส่จ้า
ครับ ครับมันใส่ความหวานของมัน
ส่วนมากเขาสิวางข้างในแล้วเขา ทำให้มันหวานใช่ไหม
ครับลูกค้าลูกใหญ่ก่อนไอ้ชุดชุดไอ้แปดแปดยี่แปดยี่สี่สี่สิบแปดคือให้มันลูกใหญ่
มาน้ำเคยถึกต่ำเถอะ
เราโฟกัส
บำรุงดอกลูกใหญ่
ครับ ถามเซียนปุ๋ยคนนั้น ผมเป็นฝากปุ๋ย
พอซื้อหรือว่าผสมเองนี่ปุ๋ยนี่
สมเองนะครับ
ผสมเองพร้อม
บ่แม่นสิเข้ามาสำเร็จรูปเลยก็มาผสมเอง
ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเอง
ครับมีอยู่คนซื้อมาอีกสูตรหนึ่งปัญหาเบิ่งซื้อมาแล้วกันสามสิบสามใส่สูตรผสมหกศูนย์
ใส่หลังจากเก็บผลผลิต จ้ะ
ต้ม
ที่แรกก็ในตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยสูตรเสมอผสมกับปุ๋ยคอก มันก็สิ
ปุ๋ยฟรี
มันก็สิดีเลยเนาะ ใส่แต่ปุ๋ยอันนั้นมันก็บ่งาม
ใส่อินทรีย์น้ำเนาะครับผม
จ้ะ แล้วมันมีพวกแมลง
บ่มีครับ
มันเป็นขี้ข้าแล้ว เพราะมันเป็นต้นมันเป็นหนาม
มีมี
บางที่ก็ใส่หน่อยๆ
มีแต่มีมีมีแต่หนูครับ
บางที่ก็ใส่ใส่ใส่ขี้ไผ่
หนูสิมากินอยู่กับหนูหนู
มีแต่หนู
ครับแมลงนี่บ่ไก่ครับ
อืม แต่ศัตรูพืชไม่มีนอกจากหนู
บ่มีครับบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ได้ฉีดยา
สังเกตแล้วมันใส่ขี้ไผ่แล้วมันมันสิหวานอยู่เด้
ฆ่าแมลงเลย
อืม ดวงเดิงบ่มีเนาะ
ใส่
ครับบ่มีครับมีแต่หนูอย่างเดียวนี่ผมไปกลับไปหลายอยู่ระวังได้เดิน
ใส่ จ้า
ย่างบ่ง่ายเลยครับกับหนู
ใส่รอบๆใส่บางๆไม่มีแมลง
หนูหน้าบ่ครับ
ครับหนูขาวครับ
เพราะว่าต้นมันเป็นหนาม ถ้ามันแห้งก็แห้งแห้งขี้ไผ่
บ่มีครับ
เพราะต้นมันเป็นเพิ่นมันเพิ่นว่าคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนี่ยเนาะที่หลังเพิ่นว่า
เพราะว่ามันหวายคนละแม่ครับ
ก็เลยแม่รู้
มาตัวไปแกงมาทอด
บ่ หวายมันสิเป็นจังซี่
หวายแห้ง
ทดลองแล้วแม่นอยู่เด้
หวายมันสิเป็นหนามอยู่บ่หนามใหญ่ใหญ่กว่ากับหวาย อ๋อ แต่ว่ามันสิหนามน้อยแล้วเฮาตำมันสิมันก็สิบ่เข้า
แต่หวายนี่บ่ได้เลย
บ่ได้หวายบ่ได้เลยครับ
น้ำนี่
แม่นเจ็บเลย
แห้งเลย
ครับ
ตัวผู้สิประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์สินะ ตัวผู้ประมาณตัวแม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวผู้น้อยกว่าอยู่
ถ้าไม่เมษาเอามาผสมเนี่ยต้อง
แต่ว่ามันบ่มันออกมา ออกออกมาขางเต็ม มันหลาย
สี่ ใส่น้ำเทลง คนเข้ากันคนคนเข้ากันแล้วก็ เอามาผสม ใส่ได้ไอ้ อีเอ็มมันซื้อมาอยู่ก็
จ้า
อันต้องบ่ได้ใส่พอดอยหน่อยผสมเนาะใส่แต่ อี เอ็มเลยเนาะผสมปุ๋ยอินทรีย์
อืมที่แรกขยันกะใส่อยู่ บัดที่แรกกับปุ๋ยหมักบัดไปมาๆเดี๋ยวนี้บ่หมักให้ปุ๋ย เมื่อย
เหนื่อย
มันเหนื่อย
ผสมมาเลย
อืม เพื่อก็ใส่ใส่อันแกบกับแกบเก่า
เออ
บัดนี้ก็ มันบางครั้งมันก็มักง่ายๆเนี่ยนะ
บางทีก็จะเอาไป
เมื่อย
ครับเอาดิน
ครั้งอาจจะมีลมมามาพัดเกสรหนีแล้วก็บางครั้งก็อาจฝนตกมันมันก็สิสะล้างออกมันยังบ่ทันได้ผสมดนน่ะนะมันสิละสะล้างออกมันสิบ่ติด ถ้า ประมาณมื้อนึงก็เอาออกได้ถ้าบ่ออกมันสิขึ้นรา
อันนี้คือเกสรตัวเมียที่ผสมแล้ว
จ้า
นั่นบอกค่ะ
อันตัวแม่ที่ผสมแล้ว
อ๋อแม่ก็เลยต้อง
ปิดไว้
ปิดไว้
เพื่อกันลมพร้อมแล้วก็บ่ให้มีน้ำฝนที่บางทีฝนอาจสิตกจังซี่นะ ถ้าฝนบ่ตก หน้าหนาวก็บ่ต้องปิดก็ได้แต่ว่ามันลม เฮาก็ย้านเกสรมันหนีก็ต้อง ปิดอยู่ดีแล้วเนาะ
อืม ป้องกันไว้ก่อนเนาะให้มันได้ลูก
จ้า จ้า
มันได้ลูก
มื้อหนึ่งยามมื้อเช้ามาก็มาเอาออกมันก็ติดแล้ว
อืมเรารู้ได้ไงว่ามันติดเนี่ย
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันก็สิ ตาดำๆน้อยๆซ้ำเข็มหมดน้อยๆ
อืมนั่นจะเป็นตาดำๆ
จ้าดำๆดำๆ
คือเคยนี่บ่
<laughs> น้อยๆ
ตาดำๆน้อยๆ
อันนี้มันยังบ่เห็นนั่นดอก
อืม
เป็นเม็ดดำๆน้อยๆมาครับ
จ้ามันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิเป็นเด็กจังซี่
อ๋อหลังหลังจากที่มันไอ้ติดแล้ว
เม็ด
มันจะเป็น
ดำๆ
ดำๆพวกกลีบนี้จะร่วงออก กลีบกลีบกลีบดอกนี่ก็จะแห้งไปเลย
มันก็แห้งไปเลย นี่จ้า
แล้วเราก็จะเป็นตาดำๆ
จ้ามันก็เป็น
ค่อยๆตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่ตุ่มใหญ่ขึ้นจริง
จ้า จ้า
ตุ่มใหญ่ขึ้นจนมา
อืม
แบบนี้ อื
จ้า
ม โอเค โอ้ก็ต้อง เขาเรียกอะไรต้องดูแลเนาะแม่เนาะประคบประหงม
ดูแลโอ้ยยางอยู่หมดมือ
งานอยู่เบิดมือ มือนึงเนี่ยเดี๋ยวจะแถว
อัน แรก บ่บ่เดือนหนึงบ่ได้
เป็นขวบจะน้อยได้นี่แม่บ่
ไม่ ประมาณ สองเดือนนี่ล่ะสิได้
เดี๋ยวเขายังมาใหม่ครับพฤษภา อ๋อนั่น
นี่คือนะกรกฎาหลาย
มิถุนา
กรกฎามากรกฎามามิถุนาดีกว่า
จากตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
มิถุนา
กรกฎาหาทุเรียนแบบ
มิ มิถุนาก็ได้ พอดีเลยมิถุนาพฤษภามิถุนาจ้ะ
มิถุนาเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวจะขอมาเยี่ยมแม่มาเยี่ยม อันต้องเอาเสื้อผูกชื่อไปมั้งแม่
จ้า เออที่จองบ่จ้ะ
จองไว้ อ๋อจองคือทุเรียนเนี่ยเนาะ เสื้อผูกไว้
ฝาก จองก็ได้อยู่บอกก็เอาไว้ให้อยู่
ก้อนหนึ่ง ประมาณจากโลโลหนึ่งประมาณจะพ่วงค่ะ
ตัวนี้สิได้อยู่แล้วหนึ่งโลสองโลสามโลสี่โลห้าโล
ฮะพ่วงละโลเหรอ
แต่มันสิใหญ่กว่านี้
อ่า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 
ได้ประมาณห้าโลอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้สิได้ประมาณ ห้าโลรวมหมดอันนี้น้ำ
แต่
มัน
สรุปแล้วพ่วงละโล
จ้า มันใหญ่
โดยโดยประมาณสมัญญาเต็มที่เนาะ
จ้า
จองจะหาพ่วงนะแม่
จ้า
พ่วงใหญ่ๆง่ายค่ะลุงใหญ่ๆเลยจะหาพ่วง
เอาไว้ลูกลูกง่ายๆไว้ให้
ต้นมันหวานนะแม่ กินหวาน ต้นมันหวาน
อ๋อ
เอาขี้เถ้ามาใส่ เป็นมาขี้เถ้าใส่สิหวานแม่นบ่แม่
จ้า เอา เท่าพ่อเอาปุ๋ยปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบน้ำครับ
ไปหวาน ศูนย์ศูนย์หก
ใส่หลายก็บ่ได้เพราะว่ามันใส่หลายมันมันสินิ่มมันสิบ่กรอบ
ไปหวาน แม่ ใส่เข้าไป
อยากทดลอง
เป็นหยังคือปลูกสละอินโดคือบ่ปลูกสละ
เอา
อีกพันหนึ่งแดงๆ
สละสุมาลีนั่นบ่
สุมาลีใช่
มันกะอีกอย่างมันก็บ่บ่แซ่บคือนี่นำแล้วก็มันเปรี้ยวแล้วก็มันติดเม็ด
อืมอันนี้ไม่ติดเม็ดเนาะ
อันนี้มันจะร่อน
อ่าอันนี้บ่ติดเม็ด
มันร่อนกรอบมันจะกรอบ
จ้า อันนี้มันก็สิ
อยู่นู่นหนูกินแต่สุมาลีไงตราดอ่ะอ่า
อ๋อบางคนก็ชอบสุมาลี
อยู่คือคืออยู่นู่นอ่ะเขาจะแบบออก
บ่มักคือกัน
ใหญ่กว่านี้เนาะมันจะออกเป็นช่อแหละเพราะมันผสมปุ๊บมันจะติดแพ็คไป
แต่ว่า
แล้วก็เก็บ
ผมได้ชิมปิวนี่แซ่บ
เก็บตามวันเก็บตามวันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเธอจะ
กรอบกรอบพอดีอะ
ในตลาดสิขายกิโลเท่าไหร่บ่สนใจขายกิโลละร้อยอย่างเดียว
ที่ปิวเอาไปหัวหน้าม่อมหัวหน้าม่อมเลยแบ่งให้ชิม
แล้วก็มีคนสั่งบ่บ่ขาดนะคะ
ก็เลยได้ชิมปิวแม่น
เพราะว่า
อาจสิแซ่บ
พอ พอเขาติดป้ายไว้ปุ๊บมาหลัง
แต่ว่าผมว่ากินได้ครับ
แมนอยู่มันเขาแรงงานเขาอาจจะบ่พอเนาะ
แซ่บแจ่วพอดีเลย
อืม
ครับบ่ถือว่า
แต่พอติดป้ายไว้มันสิรู้ว่าถึงมือต้องเก็บมือนี่เก็บสีนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก็บ
จ้า
แล้วน้ำหนักมันจะได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่ว่าทางนั้นมันอากาศชุ่มชื้นเนาะเดี๋ยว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 ขอถ่ายคลิป
จ้า มันชุ่มชื่นอันนี้มันแห้ง
ยังคุณนายอยากกินน้ำผมบ่ครับ
หวานอยู่ป่ะจ๊ะ
ไหนขึ้นกันไหม
ฝาด
ผม
ขึ้นกันอีกกันนะ
ที่ผมกัดไปหมดแล้ว
เออกัดอีกกัดอีก
ดีดี
ไหน
จะตะฝาด
อ่า อ่า หาชื่อ
หวานอยู่บ่จ๊ะ
ออกฝาดอยู่แม่แต่ว่าเพิ่งสุกเต็มที่
คืนบ่ลง
มันไม่ได้สูง ไปตำน้ำพริก
มันติดคอมันทำอะไรที่สุดน่ะติดไอ้ติดคอ
อ๋อ ครับ โอ้ก็อยากหัวก็เลยปล่อยไปสด
เอ้ยอัน
เปิดเออครับ
อันนี้คืออหย่างนะ สลัด นี่คือสลัดที่เขาไปตำน้ำพริกนะพี่
อินโดอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์หวานกรอบอร่อยค่ะ อืม อร่อยค่ะ